ผมชื่อเด็กชายสุรศักดิ์ครับอยู่โรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/5ครับอายุ14ปี
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศกรโรงเรียนวัดวังครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ครับก็ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประวัติสะพานไม้พวกพี่ฟังนะครับครับสะพานไม้เนี่ยครับก็จะมีความยาวประมาณ 460 เมตรนะครับเขาจะเริ่มสร้างเมื่อพ.ศ. 2528 นะครับเสร็จเมื่อพ.ศ. 2530 ใช้เวลาสร้าง 2 ปีนะครับโดยใช้คนแรงมากถึง 400 กว่าคนนะครับช่วยกันสร้างนะครับสร้างโดยไม่คิดค่าแรงครับสร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมานุสรณ์นะครับส่วนวัสดุอุปกรณ์นะครับท่านก็จะออกแบบทั้งหมดเลยครับจะไม่แดงกับไม้สักไม้แดงก็จะมากกว่าไม้สักก็จะน้อยกว่าครับเวลาน้ำขึ้นสูงสุดนะครับจะช่วงถึงปิ่มเลยนะครับช่วงเดือนตุลาครับปี38ปีแรกปี47ปีสุดท้ายครับพอเวลาน้ำลดก็กลับมาซ่อมแซมมาดูต่อ
ครับแต่ก่อนที่นี่จะมีแม่น้ำสามสายครับชื่อเรียกกันว่าแม่น้ำสามประสบครับสายแรกครับอยู่ใต้สะพานที่นี่หมดเลยครับชื่อแม่น้ำซองกะเลียครับซองกะเลียก็จะไหลมาจากน้ำตกตะเคียนทองครับรับน้ำมาจากทุ่งใหญ่นเรศวรครับตอนเหนือจังหวัดตากอำเภออุ้มผางครับสายที่สองชื่อแม่น้ำบีครีครับอ้อมไปหลังบนเก่า3 กิโลครับ บีครีก็จะไหลมาจากวัดเพชรมาครับเป็นแม่น้ำสายประวัติศาสตร์ที่พม่ายกทัพไปที่กรุงศรีอยุธยาครับพม่าเลยใช้แม่น้ำสายที่สองเป็นทางลัดครับ
ครับแม่น้ำสายสุดท้ายครับชื่อว่าแม่น้ำลันตีนะครับลันตีก็จะไหลมาจากทุ่งใหญ่นเรศวรเหมือนกันนะครับสามสายก็ไปรวมกันที่หน้าโบสถ์เก่าเขาเรียกว่าสามศพนะครับเลยเป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยครับต้นกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยอยู่ที่นี่หมดเลยครับแควน้อยแควใหญ่ครับรวมมากลายเป็นแม่น้ำแม่กลองไหลไปลงทะเลที่สมุทรสงครามต่อไปอ่าวไทยเลยครับ
คุณลบออกลูก คิวของลุงพร
สะพานเนี่ยแต่ก่อนรถก็จะข้ามได้นะครับแต่ตอนนี้สั่งห้ามแล้วครับ
ท่านที่มาติดเรือก็มาติดต่อเรือนะพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมลงมาได้เลยนะครับ
กลัวชนนักท่องเที่ยวกลัวสะพานไม้ผุสกปรกครับ ครับสะพานเนี่ยครับแต่ก่อนก็ยังไม่มีนะครับเคยมีสะพานไม้ไผ่ครับอยู่ด้านซ้ายมือมีความยาว 400 เมตรนะครับตั้งชื่อว่าสะพานบาทเดียวครับผู้ใหญ่ข้ามด้วย2 บาทเด็กข้ามด้วย1 บาทนะครับแต่ตอนนี้รื้อทิ้งไปแล้วครับเลยสร้างสะพานไม้แทนขึ้นมา
ลูกศิษย์ก็มา สนใจนั่งเรือติดต่อได้ตรงนี้เลยนะครับ 1-6 ท่านนะฮะติดต่อได้เลยนะครับ
ครับส่วนอาคารสีน้ำตาลด้านนู้นนะครับจะมาใช่รีสอร์ทเป็นจุดชมวิวครับ ของเทศบาลช่วงเทศกาลปีใหม่เขาจัดทั้งปีนะครับ
เอาบ้านเดินก็ไม่ ก็มาติดต่อได้นะครับเดี๋ยวเราจัดเรือให้นะครับ
แต่เต็นท์ต้องนำเองครับมีห้องน้ำชายหญิงแยกให้ครับช่วงนี้ก็ได้ชื่อว่าจุดชมทิวทัศน์แล้วครับ
เพื่อความ ปลอดภัยของท่านนะครับ
ครับก็แพด้านล่างครับจะเป็นแพมหรสพเลยคืนละ1,000นะครับ 10 คนนะครับ
สามารถมาติดต่อก่อนได้เลยนะครับ สอบถามได้ นะท่านที่มาใหม่นะครับ
ก็จะมีเครื่องครัวห้องนอนห้องน้ำไม่พร้อมอาหารหรือว่านั่งทานเองหรือว่าสั่งเขาก็ได้
ยังไม่ได้ไปเที่ยววัดจมน้ำนะฮะสังขะเก่าวัดเก่าหลวงพ่อ
เขาจะมีเมนูให้นะครับสะพานก็บูรณะมาครับ4 ครั้งครับนี่เป็นครั้งที่5ครั้งที่ใหญ่ที่สุดก็จะขึ้นแผ่นไม้แดงหมดเลยครับรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่6เพราะว่าเราต้องรอน้ำลดนะครับสะพานแดงด้านนู้นครับจะมีความยาว 250 เมตรนะครับเพื่อเชื่อมไปวัดศรีสุวรรณารามครับไปวัดของกะเหรี่ยงเมื่อกะเหรี่ยงมีงานครับคนมอญต้องใช้สะพานตรงนู้นอ้อมครับเทศบาลใช้สะพานแดงครับเป็นทางลัดนะครับครับช่วงเวลาว่างมีเสาร์อาทิตย์ก็มาผมสองคนก็มาเป็นมักคุเทศน้อยกันอยู่ที่นี่นะครับ
พร้อมขึ้นหน่อยนะฮะเดี๋ยว
เพื่อหารายได้ครับเป็นทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนนะครับครับทางประวัติเราจบเท่านั้นขอจบแค่นี้นะครับ
เจอเรือเล็กขึ้นมาโดนแซงคิวอีก ท่านพร้อมก่อนออกก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ